ครับ สวัสดีครับ <coughs> เป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงประมาณ 11 โมงเช้าถึง ทุกวันนะครับ 11 โมงเช้าเป็นต้นไปสำหรับผมก็จะ 11 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับอาทิตย์นี้เราเจอกัน 3 วันเลย นะครับ ภาพรวม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถส่งคำถามเข้ามาในแฟนเพจของไอล่าเราได้โดยตรงเลยนะครับ หรือจะส่งไปที่ Money Station ก็ได้นะครับ ก็ ภาพรวมของตลาดนะครับ กลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ กลับมา <coughs> หลังจากพักฐานกันไปในช่วง ปลายสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ ตลาดเราเนี่ย มีสัญญาณซื้อตั้งแต่ตอนเบรกตอนประมาณ 1,340 เอ้ย 1,240 นะครับ ก็ขึ้นไปได้ถึง 1,280 นะครับ ก็แรงพอสมควรส่วน short term เนี่ยก็กำลังสู้กันอยู่ ตรงนี้ ปัจจัยอะไรที่จะหนุนให้ดัชนีเบรก นะครับ ก็คือประมาณ 1,290 นะครับ ดูซิว่าถ้าเบรกแล้วมันจะไปได้ถึงไหน นะครับ ก็จะได้ถึง ประมาณ 1,350 1,360 บริเวณนั้นนะครับ อะไรคือเหตุผลที่มันจะกลับมาตรงนี้ เราก็พูดกันไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับประเด็นของทรัมป์นะครับ ที่ดาวโจนส์เนี่ย มีแนวโน้มจะผันผวนหนักเลย เพราะว่าทรัมป์เนี่ย มีแนวโน้มที่จะแพ้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นทาง trader ทาง fund manager ทุกคนก็เริ่มปรับตัวนะครับ ว่าจะเอาอย่างไรกับ Wall Street ดี <coughs> นะครับ เพราะว่า ถ้าทรัมป์แพ้เนี่ย ก็จะเป็นข่าวร้ายต่อตลาดหุ้นดาวโจนส์อยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าผลงานของทรัมป์เลยก็คือทำให้ดาวโจนส์ขึ้น all time high ได้ไม่หยุดเลยนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ประเด็นตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก แล้วประเด็นก็คือ ไบเดนนะครับ ถ้าไบเดนชนะเนี่ย การผลักดันกฎหมายต่างๆ เนี่ย ก็จะเป็นไปด้วยความลำบากนะครับ เพราะว่าเป็นพรรคเสียงข้างน้อยเหมือนสมัยโอบามานะครับ ที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยกว่าจะผ่านสภาสูงได้นี่เหนื่อยเลย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทรัมป์ก็พยายามจะโชว์พราวนะครับว่านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย จะเพิ่มขึ้นให้อีกนะโชว์ว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เต็มเหนียวใช้จุดนี้พยายามหาเสียงอยู่นะครับแต่มันก็ถ้า แพ้เนี่ย ก็จะเป็นผลดีต่อเอเชียเรานะครับจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่า แรงเลยนะครับและมีแนวโน้มจะแข็งไปอีกส่งออกใต้ <laughs> นะครับถ้าหลุดตรงนี้นะครับ 30.9 เรามาพิดิกค่าเงินบาทกัน ลงไปโน่นเลย30ต้นๆ30ต้นๆเลยนะครับอันนี้แสดงถึงกระแสฟันโฟไหลเข้ามาอย่าตึ้งตกใจ ส่งออกแย่แต่พวกชาวเราชาวหุ้นเนี่ยเป็นข่าวดีนะครับว่าเงินจะไหลเข้าสู่ตลาดหุ้น นะครับซึ่งก็เลยส่งผลให้ตลาด ค่อนข้างแข็งแรงนะครับถึงแม้จะมีความกังวลใจในวันที่14ที่จะมีการชุมนุม ประท้วงกันนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ย ถ้าผ่าน1280ได้ก็โอเคถัดไปก็อยู่ประมาณ1290นะครับ ก็ เรามา selective buy เป็นรายตัวกันดีกว่า นะครับวันนี้มาเปิดคำถามหุ้นรายตัวกันหน่อยดีกว่านะครับภาพรวมเนี่ยก็ดูทิศทางสดใสนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือมาจากกระแสฟันโฟไหลเข้ามานะครับแล้วก็ทิศทางของ IMF ที่ออกมาพูดว่า เศรษฐกิจโลก ไม่ได้แย่อย่างที่คิดคือดีกว่าคาดนะครับทุกคนคาดแย่มากเลยนะครับแต่มามันดีกว่าคาดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับตลาดหุ้นนะครับ และหุ้นเราเองก็ลง มาพอสมควร ตรงนี้โอเคแนวรับ13วันทำงานได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับรับเอาอยู่ นะครับเอาอยู่ตรงนี้ มีอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดพลิกพัดตุ๊บตับตุ๊บตับมีแรงขายเข้ามาตกใจอะไรประมาณนี้ แล้วดัชนีลงต่ำกว่า 1,255 โอเคอันนั้นก็จะเปิดสัญญาณ short ได้เลยนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่ปรับฐานเพื่อไปต่อแล้วมันเป็นการปรับในทิศทางขาลงอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวัง ในวันพุธนะครับว่าจะมีอะไรไหม นะครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเหมือนทุกรอบที่ผ่านมาแต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบทุกรอบนะครับก็เลยกังวลใจอยู่หน่อยนึง ครับ โอเคมาดูคำถามกันก่อน ครับทาง Money Station ยังคำถามยังน้อยอยู่เลยนะครับ ครับคุณจีรพรนะครับ เซเป้ Y มาถึงจุด สำคัญของชีวิตแล้วนะครับ แต่ทุกทีก็รับอยู่นะ แท่งแดงใหญ่ ก็รับอยู่แต่รอบนี้ดูจะอยู่ไหมนะครับที่ 22.2 เมื่อเช้าก็ลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมาพอดีปั๊บเพราะนั้นเส้นนี้มีนัยสำคัญมากถ้ารับไม่อยู่ก็เป็นสัญญาณขายทันทีนะครับ แนวโน้มไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับ GFPT ก็ ไซด์เวย์นะครับไม่มีอะไรยืน ครับ คุณจิ๊บนะครับมิ้น กำลังดูอยู่นะครับว่าเขาจะเล่นไหมเพราะว่าทาง เดี๋ยวเราให้ตลาดตัดสินใจนิดหนึ่ง <coughs> มิน สำหรับผมถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับในเรื่องของมาตรการเที่ยวด้วยกันที่ ยืดไปถึง31ยื่นไป4 เดือน3 เดือนนะครับ3 เดือน นะครับ ในเดือน31 มกราประเด็นพอยต์หนึ่งที่น่าจะเป็นข่าวดีมากเลยก็คือพอยต์ในตัวของ การให้เที่ยวในภูมิลำเนา คืออย่างคนกรุงเทพเนี่ย พูดง่ายๆคือคนกรุงเทพ ที่ผ่านมาไม่สามารถจองโรงแรมในกรุงเทพได้แต่จากนี้ไปสามารถจองโรงแรมในกรุงเทพได้แล้วก็ยังสามารถใช้เงินสนับสนุนในการเติมเงินให้เราอีกวันละ900นะครับสำหรับวันธรรมดา นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะผมเองเนี่ย บางทีก็ขี้เกียจขับไปต่างจังหวัดนะมานอนโรงแรมแล้วก็มากินอาหารในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นพวกกลุ่มมิ้นกลุ่มเอราวัณอะไรพวกนี้น่าจะโอเคนะครับแล้วตรงนี้เนี่ย วันก่อนก็มีแท่งเขียวใหญ่ขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่า โอเคนี่เป็นน่าจะเป็นแค่พักฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวรับก็อยู่แถวๆนี้ 19.3 19.5 นะครับ ครับถามฮาน่ากับ RS มานะครับ13 วันก็เอาอยู่แล้วนะ จริงๆมัน25 วันจะสวยกว่า25 วันนะครับ ก็ let profit run ไปเรื่อยๆนะครับถ้าหลุดมาแล้วเราค่อยคัดค่อย stop loss นะครับแนวรับตรงนั้นก็คือตอนนี้อยู่43 บาท นะครับจะเห็นว่ามันพัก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 แล้วก็ new high พักพักพักแล้วก็ new high นะครับเราก็ไม่รู้ลองไปสุดตรงไหนรู้แต่ว่าถ้ามาหลุดเส้นนี้ก็คือมันจบแล้ว นะครับ RS ก็คงต้องมาเส้นออกเพราะว่ากลายเป็น sideway ไปแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ชนแนวต้านไม่ผ่าน ก็มารอแนวรับข้างล่างนะครับ แนวรับอยู่ประมาณ18 บาทนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร BCS นะครับ ยังรู้สึกยังหา bottom ไม่เจอมั้ง เริ่มยืนได้แล้ว RSI เริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ ก็ลุ้นนิดนึงสัญญาณ rebound จะมีก็เมื่อทะลุ9.90 บาทได้นะครับ แต่เป็น rebound ในขาลงนะ ครับ ท็อปนะครับไทยออย พยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มให้ได้นะครับพยายามจะยืนเส้น25 วันให้ได้ ก็ถือว่าดูโอเคนะครับ ถ้ายืน25 วันได้ตรงนี้เนี่ย36ได้สวยๆก็โอเค ก็อาจจะ rebound ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ โอ้ยคำถามเยอะมาก บ้านปูนะครับ เนี่ยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเรียบร้อยนะครับราคาถ่านหินก็เริ่มขยับขึ้น นะครับ สวยด้วยนะ บ้านปู target ก็อยู่ประมาณ 7.30 บาทนะครับ IVL วันนี้เราแนะนำซื้อนะครับ คุณปัทมน นะครับ ดู paper ของผมได้นะครับเขียนทุกวันนะครับในเว็บไซต์ของ ตัว AIRA เราเลยนะครับโดยตรงหรือจะดูผ่านเพจของผมก็ได้นะครับกระทิงอ้วน พิมพ์ว่ากระทิงอ้วนก็จะขึ้นมาละนะครับชวน กระทิงอ้วน Trading Technical Trading by กระทิงอ้วนนะครับ ก็ target อยู่ประมาณ26 บาทนะครับสำหรับ IVL สวยงามนะครับ เป็นเรื่องของการ cover short อะ ตรงนี้เนี่ยพวกขา short เนี่ยสนุกสนานกำไรกันทุกวันแต่พอเจอแท่งเขียวนี่ปุ๊บคุณต้อง cover short แล้วคือต้องรีบซื้อคืนเพื่อล็อกกำไรไว้เพื่อไม่ให้ขาดทุนกำไรกันนะครับ คุณนิตยาครับสวัสดีครับ พรนิชาแอดวานซ์ว่าแล้วก็แนะนำซื้อนะครับเมื่อเช้าไปดูใน paper ได้ แอดวานซ์เราให้ target อยู่ประมาณ183ระยะสั้นนะครับ STGT ตรงนี้ก็ ชนแนวต้านนะครับแล้วก็มี หางยาวๆโดจิยาวๆไส้เทียนยาวๆเงี้ยไม่ดีนะครับ BGI นะครับ ก็เฉยๆไม่มี pattern EA โอ้โห เวลาเจอตอนลงเราเรียกว่าอีกาสามตัวพอเจอตอนขึ้นเราเรียกว่าสามทหารเสือนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ อันนี้เป็นการแสดงทิศทาง ระยะกลางว่าเข้าสู่ขาขึ้นแล้ว นะครับมีอยู่ก็เลย profit run นะครับ เขา ก็พยายามอยู่นะครับRSI เริ่มสวย นะครับแนวต้านอยู่แถวๆเนี้ยฮะ3250หรือไม่ก็3350ไม่ได้ไปไหนไกล เพิ่มทุนเนี่ย ทำ pattern เสียหมดเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นแท่งแดงใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับ ก็ recommend ให้ขายก่อนนะครับตรงนี้น่าจะกำไรกันอยู่ น้องเมย์ถามตัวไหน MTC ถามเป็น
ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นแท่งแดงใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็นกลุ่มเป็นก้ เลยนะครับ ก็เลยต้อง ให้ขายก่อนนะครับตรงนี้น่าจะลงมา
ครับ ให้เป็นการบ้านเลยนะให้มาให้แล้วก็เลือก ไม่สวยสักตัว นะครับ ไม่สวยสักตัวเลยนะครับ คือทีมเราเล่น rebound อยู่นะครับแล้วก็ MTC กับสวรรค์เขาไม่ลงเลยนะครับมันก็เลยไม่น่าสนใจ เราเล่นตัวตอนนี้เล่นตัวที่ลงแรงๆนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ ทิตาพัฒน์นะครับ คุณวิสุทธ์ IRPC อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในเป้าหมายที่ก็พยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มเช่นเดียวกันกับ ท็อปกันนะครับ ตรงนี้ถ้ายืน 2.14 2.20 ได้นี่ก็จะเป็น buy signal น่าจะ rebound ได้แรงๆนะครับสำหรับ IRPC ลงมาลึกสุดใจเลย ก็เป็นหนึ่งตัวที่โดน short sell ลงมาหนักมากในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็น่าจะได้อานิสงส์การ cover short แล้วนะครับ คุณนิกกี้ โอ้คำถามมันกว้างไปนะครับมี1 ล้านขอ3ตัวซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณลงทุนแบบไหนเลยด้วยสั้นยาวกลางรับความเสี่ยงได้แค่ไหนก็คงแนะนำไม่ได้แล้วนะครับ GPSC โอ้โห ทำไมจะแบริดอะไรขนาดนี้ ก็ตั้งลำอยู่นะครับ ให้โอกาสเขาหน่อย แนวต้านอยู่บริเวณ60 บาท 50ถ้าเบรกได้นี่ก็จะเป็น buy signal แรงๆเลยนะครับเพราะลงมาลึกมากคือตอนนี้เราเป้าหมายของพวกเราเนี่ยเราจะหาหุ้นที่ลงลึกเพราะนั้นการ rebound จะได้ rebound ได้แรงนะครับลงลึกโดยที่พื้นฐานไม่เสียหายนะครับไม่เหมือนทัสโก้นะครับ ทัสโก้เนี่ยลงลึกแต่พื้นฐานมันเสียหายเนื่องจากการ sanction ของ อเมริกานะครับมันต้องดูด้วยนะครับ แอดวานตอบไปแล้วนะครับ คุณธีรยุทธ์ครับสวัสดีครับ คุณดาราทิพย์ เป็นอะไร PRM มีคำถามเยอะมากนะครับ เรือนะครับ PRM เป็นไซด์เวย์นะครับก็ลงซื้อขึ้นขายอยู่ในกรอบนี้ นะครับก็ แนวรับ 8.40 บาทแนวต้านก็อยู่ข้างบนประมาณ 9.20 บาท 9.30 บาทนะครับลงซื้อขึ้นขายหลุดแนวรับก็ให้ short เลยนะครับ เถ้าแก่น้อย เนี่ยโดน cash balance ไป แต่ว่าการโดน cash balance บางทีก็ดีนะครับเจ้าไม่ต้องวุ่นวายกับรายย่อยที่โฉบมาโฉบไปพวก day trade เข้ามาทำ ซื้อเช้าขายบ่ายเพราะงั้น นะครับเพราะต้องมี ในระยะยืนตรงนี้ได้ใน confirm สัญญาณซื้อนะครับสำหรับทางเทคนิคเถ้าแก่น้อย เนี่ย target อยู่ข้างบนเลยนะครับประมาณ 13-14 บาท นะครับน่าสนใจ นะครับ เจอ CPF ไม่รู้เป็นไรจะบอกว่ากินเจแล้วราคาหมูลงก็ไม่น่าจะใช่ ลงลึกมากเนี่ยก็หนึ่งตัวที่โดน short นะครับเวลามี new low เขาก็จะพวกขา short ก็จะ short ทำกำไรกันทันทีนะครับ ก็ยังที่น่ากลัวคือไม่รู้มันลงเพราะอะไรหาสาเหตุไม่เจอนะครับ แต่เช็คราคาหมูอะไรแล้วก็ยังอยู่ระดับสูงนะครับ Land and House Land and House กับ Q House มันเป็น property มันยังไม่เกิดนะครับยังไม่เห็นปลายอุโมงค์เลยนะครับจะเล่นก็ได้แต่เล่นสั้นเฉยๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันคงโดน short ลงมาเยอะนะครับ ก็ ซื้อ target ก็อยู่ประมาณแนวต้านก็อยู่ ไม่ไกลอ่ะ7.20 บาท 7.50 บาท Q House เองก็ไม่ ก็อาการเดียวกัน ไม่มี pattern ด้วยทำท่าจะลงด้วยเนี่ย Q House นะครับถ้าหลุด new low ที่ บริเวณ 2.10 บาท ก็จะ เป็นสัญญาณขายทันทีนะครับ โอเคมันนี่ station ตอบหมดแล้ว คุณสิตา CKP แย่ไหม ทำไมทำอย่างนี้ เป็นสัญญาณขายนะครับ ตอนแรกก็บอกว่าแข็งแข็งแข็ง สุดท้ายก็ พอแข็งมากเกินไปก็กลายเป็นตัวเองแพงกว่าชาวบ้านเมื่อ เปรียบเทียบในระดับคำไอ้พวก PE พวก book value แล้วกลายเป็นคุณแพงกับเขาอ่ะ แล้วตรงนี้4 บาทแล้วถ้าหลุดตรงนี้อีกละรอบนึงโอ้ยลงเยอะเลยนะครับ ต้อง ไม่ ก็อย่างน้อยก็คุมจุด stop loss ว่าถ้าทำ new low 4.80 บาทก็คัดทิ้งให้หมดเลย นะครับ ซาบิน่า ก็มีสัญญาณซื้อ สัญญาณซื้อมันคอมพลีทไปแล้วนะเมื่อวานเมื่อเช้าก็ชนแล้วก็ล่วงเลย ก็ น่า take profit ตามนะครับอันนี้วัด target ให้ดูแล้วนะครับมันขึ้นไป เข้าใกล้ปุ๊บมันร่วงเลยนะครับ คุณนราทิพย์ อีก2คำถามนะครับแล้วก็ ไม่ แต่วันนี้อาการออกมาไม่สวยนะครับมีหางยาวๆชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วก็ ทิ้งตัวลงเลยนะครับ อันนี้ก็มีสัญญาณขายเช่นกันนะครับ SIS เป็น Evening Star หลังจากขึ้นมาเยอะนะครับอันนี้เป็นสัญญาณจบรอบ โอเค มาดูภาพรวม ครับก็ยัง สู้กันอยู่กลัวๆกล้าๆแต่ภาพรวมๆเนี่ยมันดูดีนะครับหลังจากที่ ค่าเงินบาทแข็งค่าก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับแล้วก็มาดูกันอีกที วันพุธนะครับพรุ่งนี้หยุด1วัน ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ